เหตุการณ์ที่ประชาชนลุกขึ้นมาเรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2535 นับถึงวันนี้ก็ครบรอบ 30 ปีนะครับที่เดือนพฤษภาคมที่จะถึงข้างหน้านี้ เหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ย ก่อให้เกิดความสูญเสีย ทางด้านบุคลากร ภาคประชาชนจำนวนมาก ทั้ง ทราบ ว่าเสียชีวิตและ สูญหายโดยที่ไม่ทราบร่องรอยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง นอกจากนี้ก็ยังมีผู้บาดเจ็บ อีกจำนวนหนึ่งนะครับรวมๆแล้วก็ นับได้หลายร้อยคน จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นเนี่ยนะครับ คณะ ญาติของผู้สูญหายรวมทั้งผู้ได้รับบาดเจ็บ ก็หามาตรการในการที่อยากจะทราบความจริงข้อเท็จจริง ว่าบุคคลผู้สูญหายไปนั้นเนี่ย เขาเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ แล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยนะครับเขาก็อยากจะรู้ว่าทำไมถึงมีการกระทำจนกระทั่งญาติพี่น้องลูกหลานของเขาต้องเสียชีวิตหรือกระทำจนกระทั่งตัวเขาได้รับบาดเจ็บ ก็พยายามเรียกร้องนะครับเรียกร้องเพื่อที่จะให้มีการเปิดเผยข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ให้กระจ่างชัด ก็ไม่ได้รับการตอบรับ เท่าที่ควร ทางคณะผู้เสียหายก็เลย มีความจำเป็นนะครับก็มาขอให้สภาทนายความ ช่วยดำเนินคดี เพื่อที่จะได้ทราบข้อเท็จจริงอันเป็นปริศนาค้างคาอยู่ในหัวใจเนี่ยนะครับให้กระจ่าง ในตอนนั้นสภาทนายความก็ได้แต่งตั้งคณะทนายความชุดหนึ่งขึ้นมาเพื่อดำเนินคดีให้กับผู้เสียหาย ผมก็เป็นหนึ่งในคณะทนายความที่ดำเนินคดีเรื่องนั้นนะครับ ปรากฏว่า ในทางคดีอาญาเนี่ยนะครับก็คงจะ คือหลังจากที่เหตุการณ์สงบแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลเขามีการออกพระราชกำหนด นิรโทษกรรมให้กับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นนะครับก็เป็นอันว่าไม่ต้องรับโทษ ไม่ต้องรับโทษเนี่ยก็เน้นไปทางด้านคดีอาญาเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นคดีที่ให้สภาทนายความทำนะครับก็หนักไปในทางเป็นคดีแพ่ง ก็ฟ้อง จำเลยทั้งหมด รวมทั้งหน่วยงานทางที่เขามีกองกำลังในขณะนั้นนะครับที่ออกมา เขาเรียกว่า ฝ่ายเขาเรียกว่ารักษาความสงบนะครับฝ่ายประชาชนก็เรียกว่า เป็นผู้ที่มาก่อให้เกิดเขาบาดเจ็บนะครับล้มตายก็ต่างฝ่ายต่างเรียกกันคนละอย่าง ก็มีการดำเนินคดีกันมานะครับ เพื่อที่ต้องการจะทราบข้อเท็จจริง มีการขอให้ศาลเนี่ยนะครับออกหมายเรียก เอกสารต่างๆรวมทั้งบุคลากรที่เขารู้เห็นเรื่องราวนะครับมาให้ข้อเท็จจริงเพื่อต้องการที่จะไขข้อข้องใจเหล่านี้ แต่ในที่สุดก็ได้รับการบ่ายเบี่ยงนะครับแล้วก็ ข้อเท็จจริงอันนี้เนี่ยก็ยังไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้นะครับ แล้วในที่สุดนะครับคดีที่ดำเนินการในศาลเนี่ย ศาลท่านก็วินิจฉัยว่าเนื่องจากมีพระราชกำหนด นิรโทษกรรมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอันว่า ความผิดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยได้รับการยกไปนะครับ ก็หมายความว่า ไม่ต้องมีการรับผิดชอบกันนะครับ ในทางกฎหมายก็จบลงเพียงเท่านี้ เพราะฉะนั้นปัญหาเรื่อง ที่เขาคาใจกันอยู่เนี่ยนะครับมาจนบัดนี้เนี่ยก็เป็นเวลา30 ปีแล้วยังไม่สามารถที่จะหาข้อเท็จจริงมา คลี่คลาย ความรู้สึก ที่แย่ๆของเขาได้นะครับ ลองนึกดูนะครับว่าจะเกิดมีคนอันเป็นที่รักของเราในครอบครัวของเราเนี่ยนะครับ สูญหายไป ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไงนะครับ แล้วก็รู้แน่ๆว่าเขาเป็นผู้หนึ่งนะครับที่มาอยู่ในเหตุการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยเมื่อปี 2535 นั้น แต่แล้วอยู่ๆเขาก็หายไป เขาต้องการคำตอบนะครับเขาต้องการคำตอบว่าเป็นตายร้ายดีอะไรยังไงก็ขอให้รู้นะครับ ก็เชื่อว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยนะครับน่าจะมีข้อมูลอยู่ ไม่ใช่น่าจะแหละต้องมีเลยแหละนะครับถ้าเกิดมีการเก็บ เอาร่างของผู้คนเหล่านั้นไปเนี่ยนะครับเขาก็จะต้องมีการทำบันทึก จะเป็นชั้นความลับระดับไหนก็แล้วแต่นะครับเมื่อเวลาล่วงเลยมานานขนาดนี้แล้วควรจะเปิดเผยออกมานะครับว่า ผู้คนที่ สูญหายไปโดยไร้ร่องรอยนั้นเนี่ย แท้จริงแล้วเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ ก็การจัดงานครบรอบ30 ปีพฤษภา ประชาธรรมเนี่ยนะครับก็มีข้อเรียกร้องอันหนึ่งของคณะผู้จัดงาน อยากจะขอให้ทำประวัติศาสตร์ เมื่อปี 2535 ที่ยังคลุมเครืออยู่ให้กระจ่างชัดออกมานะครับแล้วก็เรื่องราวต่างๆเนี่ยการเรียกร้องกันอะไรกันต่างๆมันไม่สามารถทำได้ละเพราะมันล่วงเลยเวลาของอายุความตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าทำยังไงที่จะให้เหตุการณ์นั้น เป็นบทเรียนนะครับ ที่จะให้ผู้มีอำนาจปกครอง ได้ตระหนัก ว่าเมื่อไรก็ตามถ้าหากว่าการใช้อำนาจปกครองไปในทางที่ ไม่ถูกไม่ควรไม่เป็นไปตามครรลองคลองธรรมแล้วล่ะก็ ประชาชนจะลุกขึ้นมาทวงสิทธิ์ของเขา และเมื่อนั้นเนี่ยนะครับโอกาสที่จะเกิดความเสียหายอย่างเช่นเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์หลายๆครั้งที่ผ่านมาก็อาจจะเกิดซ้ำรอยขึ้นมาอีกได้ ก็ ขอให้การจัดงาน รำลึก 30 ปีพฤษภาประชาธรรมนี้เป็นบทเรียนชิ้นหนึ่งนะครับสำหรับ ท่านผู้มีอำนาจปกครองทั้งในปัจจุบันก็ดีทั้งในอนาคตก็ดีนะครับ จะได้ตระหนักว่า ใช้อำนาจนั้นให้ถูกต้องชอบธรรม แล้วบ้านเมืองจะสงบสุขครับ
คาดหวังว่าในส่วนของผู้มีอำนาจหรือผู้บริหารประเทศในขณะนี้จะได้ยินเสียงเสียงสะท้อนของทางกลุ่มของยอดวีรชนหรือว่าทางกลุ่ม30 ปีพฤษภาประชาธรรมมากน้อยแค่ไหน
ก็เป็นเรื่องที่ผู้บริหารระดับสูงผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับพึงสดับตับฟังข่าวสารนะครับโดยเฉพาะยิ่งเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญของประวัติศาสตร์และทุกปีนะครับก็จะมีการจัดงานรำลึก ทุกปีแล้วก็ในบางปีในหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยหน่วยงานราชการก็เข้ามาสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครหรือหน่วยงานราชการอื่นๆ ที่แบบว่าพอจะให้การสนับสนุนช่องทางไหนได้เนี่ยนะครับก็เข้ามาสนับสนุน เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวสาร ที่ เกิดขึ้นจากการจัดงานรำลึกในวาระครบรอบ 30 ปีนี้เนี่ย น่าจะต้องเข้าถึง สายตานะครับหรือว่าเข้าถึง ความรับรู้ของผู้ปกครองผู้มีอำนาจนะครับ ส่วนว่ารับรู้แล้วจะเพิกเฉย หรือว่าจะเข้ามา สนองต่อข้อเรียกร้องนะครับของผู้ที่เขากำลัง ทุกข์ยากลำบากใจตรอมตมมาเวลาตั้ง 30 ปีเนี่ย ก็วิงวอนนะครับให้มาช่วยปลดเปลื้องทุกข์ให้ผู้คนเหล่านั้นด้วยครับ